มาลุ้นกันครับ ใช่ครับ อุ้ย มาแล้วครับผม สวายครับ สวัสดีครับผม คนหลงหมาย channel ครับผม มื้อนี้ออกหมายตกปลาครับผม สำหรับหมายมื้อนี้นะครับผมเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับผม บ้านดอนหมูครับผมตำบลนาแพงครับอำเภอโคกโพธิ์ชัยจังหวัดขอนแก่นนะครับผม มื้อนี้ได้ออกหมายค่ำแน่นะครับผมตอนนี้ก็บ่าย 3กว่าแล้วนะครับผม มีเวลาตกอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงครับผม ตอนนี้ลงเบ็ดครบแล้วครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเลยครับผมว่ามื้อนี้สิมีตัวมีแต้มขึ้นมาบ่ครับผมไปเบิ่งกันเลยครับ ปลากินครับ แต้มแรกครับ ปลากระแยงครับผม แต้มแรกครับขออนุญาตลงกระชังครับ หลังที่สามครับอุ้ย อุ้ย ปลาจอกครับ ใส่ทอดนี่แหละครับผม มื้อนี้ตามคอนเซ็ปต์ครับผม นักล่าปลาทอดครับผม หมายนี้ก็ 90% ก็สิใส่ประมาณนี้ครับผม ครับ กะสะสมไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวก็พอแล้วแลงครับ แต้มที่สองแล้วครับผม สองแต้มครับ อันนี้ไทยอีกแล้วครับ ปลาทอดอีกแล้วครับผม ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งเหยื่อกันครับมื้อนี้ เหยื่อมื้อนี้ได้เป็นไผ่เขียวนะครับ แล้วก็สิเกี่ยวเป็นมันหมูครับผม มันหมูนี่ขาดบ่ได้ครับผม ไปหมายใดต้องมีไปนำนะครับผม แล้วก็ดวงเบ็ดนะครับผม ใส่เป็นเบอร์ 0.8 นะครับผม กับ 0.5 นะครับผม คือปลาน้อยมันหลายครับผม คือต้องเล่นปลาน้อยเลยนะครับผม กะมื้อนี้ก็ได้ออกมาค่ำนะครับผม เพราะว่าติดธุระเยอะแยะมากมายเลยครับผม ตอนนี้ มีเวลาหน่อยก็ได้มาตกหน่อยนี่แหละครับผม ก็เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผม ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศหมายครับ หมายนี้ก็ที่เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับผม บ้านดอนหมูนะครับผม ตรงนั้นจะเป็นเครื่องสูบน้ำนะครับผม รถก็ที่จอดข้างบนนู่นนะครับผม เป็นมอเตอร์ไซค์มานะครับผม ถนนคือมาถึงหมายได้เลยนะครับผม ปลาขึ้นนะครับผม อยู่ตัวใหญ่อยู่ แต่ว่าสิกินเบ็ดบ่นะครับ สำหรับหมายนี่ 80% นะ ให้เลยครับผม เป็นตัวน้อยนะครับผม แต่ว่าเน้นปริมาณครับผม มื้อนี้เวลาน้อยนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นต่อกันเลยครับผม ใส่ปลา อันนี้ก็น้อยโพด ท่านได้ตาย ไปเลยครับ มาอีกแล้ว ปลาจอกหน่อยครับ ครับผม อันนี้ก็ได้เวลาแล้วครับผม พระอาทิตย์สิตกแล้วนะครับผม ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม พอได้มา พอได้หายอยากนะครับผม ก็สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งที่ฮอดจุดนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม ก็ เดี๋ยวขอลากันส่ำนี้ครับผม ขอบคุณครับ